ไล่เม็ดว่าคือบ่ไล่ บ่จ้ะแป้งคือกินไรเม็ดมันแพงอยู่นี่มันบ่แพง
เอาเลือกอันนั้น
พี่ก็กำลังถือ
ใช่พี่กำลังถือ
ตะกี้ยี่สิบบาทก็นับเอาหน่วยมัน
บ่เลี้ยวมีสองเครื่องโลอยู่
เอาโลคือเครื่อง โลนึงกันมั้ง หอดเด้อ
ใบมะกรูดห้าบาท
อันนี้โลนึง
ใบมะกรูดห้าบาทนะ
นี่สิบบาทกล่องละสิบบาท
แมนฉันเรียกเอาไหมน่ะโลละยี่สิบห้า
เอาไว้กล่อง กล่องละสิบบาท
กล่องละโลเท่าไหร่
นะ เอาเนี่ยเอากล่องนี้แหละ
บุ้ย นางเอ็ดเป็ดอัดปาดอยู่ไหมแม่ เออ หักขามันมันบ่นี่มันคือจังบ่ไปใส่ โอ้ กบไง โอ้ยมันยังดิ้นอยู่ตัวนี้แข็งยังไงนะ
ใหญ่ไม่เท่านั้นค่ะ
ย่างถ่ายอีนึงกับว่าท่านได้พอกแล้วย่างมานั่ง อีนึงอยู่แก่ใดบุ
มันยังซื้อจากของใส่
อู้สอนอันนี้แก อันนี้ ย่ามนั่นเจ้าของกับ ว่าท่านได้แกงอันนี้กับอันนี้ใส่กันแกงใส่ปลาย่างไหมใส่ผักหวานไหม ยัง ยังไม่ได้แกงเลย สงกรานต์ก็ยุ่งเงี้ยนแล้วจะไปจังไหน ฮ้อนก็ตายแล้ว
แม่ เฮ็ดอันนั้นที่เตาบักแนวสนะเตา
เฮ็ดไปสละว่าท่านได้ไปแก่ได้เลย ว่างเก็บตีนยังบ่ได้ไปใส่บักแปะเครื่องตี
มันได้ไข่ติ
ให้แล้วแต่นักบ่ได้ไปรถก็บ่มีบัดช่วงนั้นช่วงเฮาเศร้าบัดรถบ่แล่นบ่ได้ ส่วนมากก็ไปน้ำรถเอาใส่ค่ะค่ะแปลกแปะ เมื่อกี้เนาะเฮาไปหาสอนเนาะโอ้ยสะอื่นสะอ่อนเนี่ย
สอนคักสอนแม่อยู่ดิ
ซื้อเลขบ่
โอ้ยเอาไปซื้อเลขกัน
โอ้ยปู่บอกแปดหนึ่งแปดศูนย์ก็บ่เอา
เขาส่งมาให้แปดหนึ่งห้า
เอาได้นะ
เขาก็บอก
เจ้าของบอกออกสินะ
นั่งเลย บัดนี้เฮาบ่บ่มาเขาว่าโอ้เลขออกว่ากันคิดไปมาเลย
โอ้ยเลขออกวันพามันมีแปดอีหลีก็ล่ะ
เฮาซื้อหยังเจ้าของบ่ เราซื้อเก้าแปดแปดเก้ากับแปดแปด
อันนี้แต่เอ้ยแม่นซื้อแต่เก้าแปดเจ็ดแปดเจ็ดแปดยังเอาอีกอยู่เด้เพิ่นก็ได้
เจ็ดแปดก็สิซื้อเลยบ่ซื้อบัดนี้นกมาฮ้องสี่แปดสี่แปด คันแม่นผู้ตีเป็นก็สิสี่แปดหนึ่งก็สิถูกตัวเธอ
<laughs> เออเฒ่าแม่เด้อเราตีเป็นเป็น อีแม่นี่ตีคักเด้อพาเอ้ย
เออแม่น
ถ้าถ้าว่าคันฝันนี่ บอกแล้วนี่ตีเป๊ะเลยอีแม่นี่
บ่ได้ฝันอันนี้มันมาฮ้องสดๆอันงวดมันออกเจ็ดแปดเห็นบ่มันมาฮ้องสี่แปดเจ็ดสี่แปดเจ็ด
เจ้าของ เออ
โอ้ยกูก็เลยลืมซื้อมึงซ้ำว่า
งวดเมื่อกี้เสียดายแฮง
เราบ่ซื้อหลายงวดแล้วเดะ
เลขมันมาเจ็ดกับเก้าล่างหลักสิบ
เจ็ดบ่มาแต่ว่าเก้ามา
เจ้าของผัดเป็นบ้าไปเอาแต่อันหลักหลักเจ็ดเสียดายแฮงเนาะ
ป๊าดสะอ่อนเนาะ
เนาะ
หมู่เขาเห็นว่า
เออพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเอาไข่มดแดงคืออยากอยู่หากบ่ทันได้เฮ็ดอันแกงผักหวานน่ะ
มาแท้
ต้องแกงกินนำกันมันจั่งค่อย
แกงหลายๆคนมากินหลายๆคน
แม่น ไข่มดแดงแม่เป้งอย่างละกล่องกับผักหวานผักปลาย่างซื้อมาแล้ว
ปลาก็เลยสิตายเน่า
ปลาย่างซื้อมาแล้ว
อืม
คันบ่แกงใส่ปลาย่างอันนี้บ่แกงจักเที่ย
อืม
บ่แซ่บ